สวัสดี สวัสดีครับ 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 ไม่ไปโรงเรียนเหรอครับ ไปโรงเรียนไหม
พักพอดีก็เลย
วาเลนไปโรงเรียนไหม
เอามากินข้าว
ฮะอยากไปเรียนเปล่าหืมอยากไปโรงเรียนไหมเอออ่า ไม่พูดเลยนะ วันนี้ไม่พูดนะนะอืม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 เห็นไหมมีใครไหมล่ะทำไมทำไมเขาเอาลูกบอลมาด้วยใหญ่จังปีนี้ ไม่เจอนาน อันนี้ก็ลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน เยอะเลยใช่ไหม
ป้าดูมันไอ้ไอ้จอนั้นมันยังกล้าเอาร้านนี่มาติดอยู่เหรอป้ายเหลืองเสีย
ยัง
มันยังติดอยู่เลย
ยังใช้ยังใช้ในการประกอบภาษีอยู่
เหรอ
ครับ
ไอ้ยังเสียอยู่ปะ
ฮะ
ยังเสียอยู่ปะภาษี
ภาษีป้ายก็เสร็จเพราะว่าแม่ก็ยังทำใช้ใบเสร็จในการทำป้ายอยู่ไง
อ๋อ
ก็อย่างที่บอกทำงานหน่วยงานราชการก็ต้องใช้ป้ายไอ้บินที่มีใบเสร็จที่เสียผู้ผู้เสียภาษีอยู่แล้วไง
เออ
ร้านอุ้ยคนเต็มแม่เก็บก็เลยงง
นี่นะ
ร้านบุยแม้ตอนแรกเก็บขับผ่านเล่นๆเนาะมันมันว่ามันเปิดวันที่สิบเท่าไหร่วะมันเพิ่งเปิดวันที่
เปิดอาทิตย์เดียวนะครับประมาณอาทิตย์เดียวหน่อยๆครับ
ใช่ ตอนแรกนะจอเราขับผ่านนะ
ครับ
ไอ้เฮียมึงสีรอดวะเนี่ย
เออ
คนบอกมีแม่เสร็จปุ๊บเฮียครับ เริ่มมีคนเต็มเลยครับเฮีย
เออ
มันไปกินร้านใครร้านของแม่เหรอ
บักหนุ่มกับบักแจ๊บแต่แต่บักแต่บักแมนบักแมนจะไปแจมพี่มันตลอดไงเฝ้าร้านไงมันแต่ว่ามันเข้าประชา
เออร้านหนุ่มมาเลย
มันไม่เข้าประชาอ่า
มันก็ดีนะพี่
หาลูกค้าก็ดีหาลูกค้าก็ดี
พี่น้องมันนี่ฐานลูกค้าร้านเหล้านี่เก่งจริงๆนะบ้านตระกูลมันดิ
อืม เออ
มันมัน
เปิดร้านเหล้านี่ดีจริง
แม่งไอ้เหี้ยเช่าบ้านเก่าเสร็จปุ๊บรื้อใต้ถุนเสร็จแล้วบ้านร้านร้านร้านเหล้าไอ้เหี้ยโอ้โหงัวมึงง่ายจังวะ
อ่า